อืมเป็นไงล่ะครับเล่นแบบกดเองนะครับผมเข้าฟรีเกมเองด้วยนะโอ้โหที่นี่ทีเดียวเลยจ้า big win
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ Farogame แปดแปด ของเรานะคะเว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้เนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงนะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้นะเจก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เนาะเอาเป็นเกม Buffalo Win เลยกันแล้วกันเนาะออกมาถามว่าใหม่ล่าสุดไหมก็ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละเนาะเจ้ก็มีโอกาสเข้ามาเล่นแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะอ่ะยังไงเจ้ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ้ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเลยเนาะวันนี้เจ้หอบทุนมา สามพันถ้วนๆเนาะยังไม่ซื้อฟรีเกมเนาะเพราะว่าเกมนี้ไม่มีการซื้อฟรีเกมเจ้จะกดแบบเล่นเองไปก่อนเนาะใส่ bet หนึ่งร้อยเนาะเข้ามาเกมเขาก็คล้ายๆเกม คลีโอพัตรานะทุกคนความลับของคลีโอพัตราเฮ้ยฟรีเกมต้องเป็น free spin สามตัวขึ้นไปนะค่อยได้การหมุนฟรีเนาะเออมามาสองรอบขนาดนี้คงไม่รอดแล้วนะฟรีเกมเข้าไปเรียบร้อยนะโอ้โหโบนัสแจกเร็วแจกง่ายมากนะทุกคนคือปังปุริยี่สิบ free spin มาแล้วนะยังไม่ถึงสองนาทีนะคะผมแจกง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว Farogame แปดแปดนะครับผมเอาเรื่องจัดมาอืมจัดไปอย่าให้เสียเออมาตัววายเนี่ยจะชอบมากนะเวลาวายมาแล้วมันจะดีดขึ้นไปนะทุกคนแบบดีดแบบสุดๆเลยอะถ้าแบบมาเต็มแถวนี้นางจะดีดแบบออกไปแบบเป็นแถวยาวเลยนะจริงๆค่ายนี้ก็เลือกเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะทุกคนถือว่าปังปุริเย่มากนะโบนัสเขาก็แจกง่ายๆจริงๆที่ที่เจ้พูดหลังอ่าแรกๆเนาะคือแบบยังไม่สองนาทีคือฟรีเกมเข้าไปเรียบร้อยนะเออให้มันได้อย่างนี้สิอ่าสิ่งรอบข้างบางครั้งอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดีที่เจ้อยู่เนี่ยมันจะดีดตัวเป็นแบบนี้นะทุกคนดูดิกี่ตัวเนี่ยวายเนี่ยอ่าบางครั้งที่เจ้อยู่รอบข้างนะทุกคนคือแบบมันเสียงดังนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะผมมาไม่หวั่นที่จะปั่นตลอดกาลนะทุกคนปั่นยันเช้ายันค่ำนะโอ้โห big win มา สองพันสองร้อยสี่สิบ ไปเลยจ้าตอนนี้คือเรายังไม่ได้เสียทุนไปมากเนาะคือแบบเรากดแบบเล่นเองแล้วฟรีเกมมาด้วยเนาะเออ Buffalo Win ไอ้กระทิงของเราเนาะไอ้วัวกระทิงเนาะ มาอีกหนึ่งการหมุนฟรีครั้งสุดท้ายนะครับผมมาดูกันว่าเราจะปังหรือจะพังเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจ้ด้วยเนาะเออมาตอนนี้คือคูณสิบห้าแล้วนะ เออ มา อืมดอกนี้ big win มา สามพันสี่สิบ ไปเลยจ้า อีกหนึ่งการหมุนฟรีนะครับผมจะเอาเรื่องหรือเปล่านะจังหวะนี้นะสิบ free spin นะฟาดมา หกพัน ไปเลยจ้าโอ้เดี๋ยวเจ้ขออนุญาตบวกลบคูณหารรางวัลเจ้ของ อ่ะเจ้หอบทุนมาเท่าไหร่นะ สามพัน ใช่ปะเออเจ้บวกมาประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ห้าพัน เลยทีเดียวทุกคน ห้าพันถ้วนๆเลยนะครับผมยังไงเจ้ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะฝากกันไว้ด้วยนะคะ Farogame แปดแปด ของเราเนาะอย่าลืมไปตามกันด้วยสำหรับวันนี้เจ้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่